สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะมาพบกับครูอีกครั้งหนึ่งในการเรียนเรื่องการบวกลบเศษส่วนนะคะ การบวกลบเศษส่วนนะคะ ทบทวนไปที่การบวกลบเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากัน หลักการก็คือให้นำตัวเศษมาบวกหรือลบกัน แล้วตัวส่วนคงเดิม เช่นเศษ5ส่วน9บวกเศษ2ส่วน9เราก็จะนำ5มาบวกกับ2นะคะ แล้ว9ตัวนี้ก็คงเดิม เพราะฉะนั้นก็จะได้คำตอบเป็นเศษ7ส่วน9ค่ะ ต่อไปถ้าเป็นจำนวนคละนะคะ ก็ให้ทำเป็นเศษเกินก่อน แล้วก็ใช้หลักการเดิมนะคะ อย่างเช่น2เศษ1ส่วน3ลบด้วย1เศษ2ส่วน3การทำเป็นจำนวนคละก็คือนำ2คูณกับ3ได้6แล้วไปบวกกับตัวเศษข้างบนก็คือ1ก็จะได้เป็นเศษ7ส่วน3นะคะ ตัวแรกก็จะได้เศษ7ส่วน3ใช่ไหมคะ แล้วตัวที่2นำ3คูณกับ1ได้3บวกอีก2ข้างบนเป็น5ก็จะได้เศษ7ส่วน3ลบเศษ5ส่วน3ก็จะได้คำตอบเป็นเศษ2ส่วน3ค่ะ ต่อไปนะคะ การบวกลบเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน ในที่นี้เราจะเอาเฉพาะกรณีที่ตัวส่วนที่น้อยกว่า สามารถหาจำนวนมาคูณให้เท่ากับตัวส่วนที่มากกว่าได้นะคะ หลักการก็คือให้ทำตัวส่วนที่น้อยกว่า ให้เท่ากับตัวส่วนที่มากกว่า โดยการคูณด้วยจำนวนเดียวกันทั้งตัวเศษและตัวส่วน เช่น เศษ3ส่วน20บวกเศษ2ส่วน5นักเรียนก็ดูตัวส่วนว่าตัวส่วนไหนน้อย ก็คือ5นะคะ เราจะต้องทำ5ให้กลายเป็น20เราก็ดูว่า5คูณอะไรถึงจะได้20ก็คือ5คูณ4ดังนั้นตัวแรกเศษ3ส่วน20เนี่ยเขียนไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วตัวที่2เศษ2ส่วน5เราจะทำส่วนให้เป็น20เราก็นำ4มาคูณดังนั้นตัวบนก็ต้องคูณ4ตามด้วย ตัวแรกก็เศษ3ส่วน20เหมือนเดิมนะคะ ตัวที่2 2คูณ4ก็จะได้เป็น8นะคะ แล้วก็5คูณ4ก็จะได้20ดังนั้นพอตัวส่วนเท่ากับ20เหมือนกันแล้ว เราก็นำตัวเศษมาบวกกัน ก็จะได้คำตอบเป็นเศษ11ส่วน20ค่ะ ต่อไปถ้าเป็นจำนวนคละเราก็ใช้วิธีเดิมก็คือทำให้เป็นเศษเกินก่อน แล้วก็ทำแบบเมื่อกี้นะคะ ก็คือทำตัวส่วนน้อยให้เท่ากับตัวส่วนมาก โดยใช้วิธีแบบข้อ 1 เช่น2เศษ1ส่วน4ลบ1เศษ3ส่วน8เราก็ทำให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะ ก็จะได้เป็น2คูณ4ได้8บวกอีก1เป็น9นะคะ ก็จะได้9ส่วน4และตัวที่2ก็8คูณ1ได้8และบวกอีก3ก็จะเป็น11ก็จะเป็น11ส่วน8นะคะ ทีนี้เราก็ดูว่าเราจะทำ4ให้กลายเป็น8เราจะต้องคูณด้วยจำนวนไหนนะคะ แล้วเราก็จะ ทำ9ด้วยการคูณด้วยจำนวนเดียวกัน ก็จะได้เป็น4คูณ2ได้8ใช่ไหมคะ ดังนั้น9ก็ต้องคูณ2ตาม ก็จะได้เป็น9คูณ2ส่วนด้วย4คูณ2แล้ว11ส่วน8เนี่ย ส่วนมันเป็น8อยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องคูณอะไรนะคะ ก็เขียนไว้เหมือนเดิม ก็จะได้เป็น9คูณ2ได้18นะคะ แล้วก็4คูณ2ได้8และตัวหลังก็เหมือนเดิม ก็จะได้เศษ18ส่วน8ลบ11ส่วน8ตัวส่วนเป็น8เท่ากันแล้ว ก็นำ18มาลบกับ11เลย แล้วตัวส่วนคงเดิมก็จะได้คำตอบเป็นเศษ7ส่วน8ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะคำตอบในกรณีแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วนักเรียนก็สามารถไปทำในใบงานเล่มแบบฝึกที่ครูแจกไปในใบงานที่5ได้นะคะ แล้วก็ส่งงานมา ถ้าคนไหนที่ยังงงอยู่นักเรียนลองเปิดดูคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ